สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะแชร์ในเรื่องของ แนวคิดในเรื่องของการเลี้ยงแมลง คือในประเทศไทยมันมีทั้งหมด4สายพันธุ์ แล้วทำไมน้านิดถึงเลี้ยงแต่จิ้งหรีดอย่างเดียว มีเหตุผลอะไร นะคะตอนนี้แชร์แนวคิดที่น้านิดเลือกที่จะเลี้ยงจิ้งหรีดอย่างเดียว คือแต่ก่อนน่ะ เลี้ยงทุกสายพันธุ์เลยนะเพื่อน4สายพันธุ์ที่เขาเลี้ยงกันเนี่ยนี่ก็เลี้ยงทั้งหมดเลย ตอนนั้นน่ะมีความคิดว่าเราอยากจะมีทุกอย่าง เกี่ยวกับแมลง แล้วก็มีใครเดินเข้ามาหาเรา ถามหาอะไรเรามีให้หมด นะ เราก็อยากจะผลิตเอง เราไม่อยากซื้อ เราก็เลยเลี้ยงทุกพันธุ์ ทีเนี้ยพอเราเริ่มเลี้ยง เราก็เลยเจอทั้งข้อดีข้อเสียของแต่ละพันธุ์ นะคะ แล้วก็มาตกผนึก เราก็ตัดสินใจที่จะเลี้ยงแต่จิ้งหรีดอย่างเดียวเนี่ย มาประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ4 ปีเลยนะที่จริงๆจังๆกับการเลี้ยงจิ้งหรีดอย่างเดียวเลย พันธุ์อื่นไม่เลี้ยงเลย นะคะ เนื่องจากว่า อันนี้ชอบตรงที่1ข้อ1ที่จิ้งหรีดเขาระยะสั้นค่ะเขาเลี้ยงแป๊บเดียวได้ขาย นะเขาเป็น แมลงที่ได้จับไวกว่าเพื่อน เนี่ยก็เลยชอบ เนื่องจากในนี้มีค่าใช้จ่ายรายเดือน เราก็เลยต้องการทำเป็นเงินเดือน พอที่จะใช้จ่ายเป็นเดือนเดือน นะ แล้วก็ มีเก็บเหลือเก็บก็เก็บไป สะสมไปเรื่อยอะประมาณเนี้ยนะเหมือนทำงานแต่จ้างตัวเอง นะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว ข้อที่ชอบอีกข้อหนึ่งก็คือจิ้งหรีดตัวใหญ่ ถามว่า ตัวใหญ่เท่าๆกับโก่งไหมมันก็ไม่ใช่นะมันคนละพันธุ์ แต่ที่ไม่ชอบจิ้งโก่งเนื่องจากเรายังเลี้ยงแบบไม่ประสบความสำเร็จเลี้ยงแล้วจับได้น้อยอะ 3-4 โลมันไม่คุ้มต่อรอบในการเลี้ยงแล้วก็มันไม่คุ้มที่จะมานั่งเสี่ยงเลี้ยงต่อรอบเพื่อที่จะดูว่าเป็นอะไรตาย ทำยังไงจะเลี้ยงได้ เพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายประจำที่จะต้องจ่ายอะค่ะ นะฉะนั้นก็เลย ละไปก่อนกับการเลี้ยงจิ้งโก่ง ตัวใหญ่รองลงมามันก็เลยกลายเป็นจิ้งหรีด นะก็เลยเลือกที่จะเลี้ยงจิ้งหรีด เสร็จแล้วตลาดจิ้งหรีดเองค่ะ นะข้อดีอีกข้อหนึ่งที่น้านิดเห็น ตลาดจิ้งหรีดเอง เป็นตลาดที่ คนกินคนต้องการ ได้เรื่อยๆเลยนะคะ ทุกประเภททุกวงการรันได้หมดนะไม่ว่าจะซื้อไปกิน ซื้อไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยง ซื้อไปตกเบ็ดซื้อไปใส่ปลา เป็นอาหารสัตว์ คือทุกอย่างมันต่อยอดไปได้ง่ายอะแปรรูปก็ได้ง่าย นะคะนี่ก็เลยชอบเป็นการส่วนตัว แล้วก็ มันมีหลายๆข้อดีเลยนะแต่เพื่อนๆหลายๆคนจะชอบบอกว่า มันเป็นโรคท้องน้ำอะนะมันเลี้ยงยาก ท้องน้ำถ้าเราทำ ตามวิธีน้านิดอะเลี้ยงตามวิธีน้านิดอะ ทำตามคำแนะนำน้านิดอะ เชื่อว่า เกิน 90% นะคะจะเลี้ยงได้ แล้วก็ไม่เจอท้องน้ำอย่างน้านิดเองอะไม่เจอท้องน้ำมาเป็น4 ปีแล้วนะ จนถึงปัจจุบันเลยนะคะ2 ปีก่อนหน้าที่เริ่มทดลองเลี้ยงอะเจอ แทบทุกรุ่นอะเปลี่ยนพันธุ์แล้วเปลี่ยนพันธุ์อีกอะ ไม่ยอมแพ้ค่ะจนกระทั่งปีที่3นะคะ เราถึงจะเลี้ยงกันได้นะพวกกันน้านิดอะ เราก็รันยาวมาเลยค่ะจนถึงปัจจุบันไม่เคยเจอโรคท้องน้ำอีกเลย ฉะนั้นจิ้งหรีดที่หลายๆท่านบอกเจอท้องน้ำแล้วเข็ดหันไปเลี้ยงอย่างอื่น สำหรับอันนี้กับน้าพจน์ไม่มีปัญหาใดๆท้องน้ำไม่มีปัญหาเราสยบได้นะซึ่งอันนี้ก็ทำคลิปให้อยู่แล้วนะว่าเอาชนะโรคท้องน้ำต้องทำแบบไหน ทุกอย่างทั้งมวลนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าอันนี้ชอบเลี้ยงจิ้งหรีด นะพอเพื่อนๆมาถามว่าอันนี้อยากเลี้ยงแมลงเริ่มจากอะไรดีก็จะแนะนำจิ้งหรีด เนื่องจากตัวเองชอบเป็นการส่วนตัว นะคะแนวคิดนี้ในการเลือกแมลงที่จะเลี้ยงจริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงทุกพันธุ์หรอก อะไรที่เราทำได้ดีเนี่ย ให้ทำตัวนั้น แล้วก็อะไรที่มันตอบโจทย์เรา เลี้ยงแล้วขายง่ายเลี้ยงแล้วขายได้เลี้ยงแล้วมีกำไร ทำไป เลี้ยงได้แบบนั้นนะสำหรับเพื่อนใหม่ที่ สำหรับเพื่อนใหม่ที่กำลัง ฟังคลิปนี้อยู่ เราเริ่มต้นไม่ถูกก็เริ่มต้นเลี้ยงจิ้งหรีดง่ายๆแบบนี้นี่แหละ เสร็จแล้วเราดูรอบเราว่าเราจะทำการตลาดแบบไหนเราจะทำไปทิศทางแนวทางไหน แล้วแมลงตัวไหนที่มันตอบโจทย์เรามากที่สุด นะเราก็จะค้นพบหนทางในการอยู่ในอาชีพเนี้ย ได้ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ